สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมอลูกหนูก็อยู่กับพี่น้ำผึ้งแนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อน้ำผึ้งนะคะมาจากสระแก้วค่ะ
มาจากสระแก้วนะคะ วันนี้พี่น้ำผึ้งมาทำเหลาน่องกับคุณหมอลูกหนูนะคะ หลังทำเสร็จตอนนี้เราถ่ายกันตอนที่หลังทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเดินออกมาจากห้องเองเลยหรือเปล่าเอ่ย
เดินมาเอง
เดินมาเองเดินได้ปกติเลยใช่ไหมคะเพราะว่า หลายๆคนถามว่าถามเข้ามาในไลน์หรือถามเข้ามาทาง Facebook เยอะมากเลยว่า หลังทำแล้วเนี่ยสามารถเดินได้ปกติหรือเปล่า หรือว่าสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยไหมหลังจากพี่น้ำผึ้งทำเสร็จเนี่ยคือตอนนี้คือออกมาจากห้องทันทีเลย
ทันทีค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่า เดินได้จริงๆหรอหรือว่าใช้ชีวิตได้จริงๆหรอ
ทีแรกก็ใจอยู่ค่ะว่าจะเดินได้จริงๆหรือเปล่า
อ่า
ค่ะแต่พอทำเสร็จลองเดินดู ก็ปกติอะค่ะก็จะมีชาๆบ้าง
ก็ยังจะชาบริเวณเท้าอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำบริเวณน่อง ก็ทำให้ตัวยาชาเนี่ยไหลลงมาที่บริเวณน่องได้นิดนึง แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณแค่1วัน แต่ก็สามารถเดินได้ปกติเลย แล้วก็วันนี้ก็จะกลับสระแก้วเลย
กลับกับเพื่อนค่ะ
กลับกับเพื่อนเพื่อนขับรถมาให้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้ำผึ้งมากๆเลยที่มาให้ความรู้แล้วก็มาเล่าความรู้สึกให้ฟังว่าหลังทำบริเวณน่องเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ตอนทำเจ็บไหมนะ
นิดหน่อยค่ะตอนฉีดยาชาแล้วก็ตอนดูดนิดหน่อยค่ะ
เจ็บตอนฉีดยาชานิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้เราต้อง ไปส่งพี่น้ำผึ้งกลับบ้านที่สระแก้วกันแล้วนะคะ ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เดินทางไกลมาจากสระแก้วเพื่อความไว้วางใจของคุณหมอลูกหนูขอบคุณค่ะ